สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่หน้าโรงเรียนนิคมพัฒนาผังอกนะครับ องค์การบริหาร ส่วนจังหวัดสตูลนะครับ ก็นี่แหละครับ ตะกี้มานั่งแอบทำเอกสารอยู่ในโรงเรียนนะครับ ก็ โค้งด้านหน้าไม่มีที่จอดนะครับ ก็เลยผม จอดตรงนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ขับรถไปส่งให้ลูกค้านะครับ นั่นแหละฮะ ก็น่าจะขับรถประมาณสักห้าสิบเมตรครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG อย่าลืมโทรมาหาผมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ